เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกปี สองพันยี่สิบสาม ไม่คิดว่าตำแหน่งนี้ เอ็ม วี พี จะเป็นของพี่ออนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกันอีกครั้งค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูความยอดเยี่ยมของพี่ออนอุมากันนะคะ พร้อมกับน้องๆในทีมนครราชสีมา แมตช์ชิงกับไดมอนด์ฟู้ดนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นปลายเซตที่ ห้า ค่ะเพื่อนๆ ยังช็อตนี้นะคะ พี่ออนขึ้นตบหน้าเน็ตนี่ก็คือทีมยังตามอยู่ แปดต่อสิบ นะคะ ก็ทำคะแนนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเป็น เก้าต่อสิบ ค่ะ ปกติไดมอนด์ฟู้ดถ้าได้นำห่างๆแบบนี้คู่ต่อสู้นี่คือยากที่จะตามทันนะคะ และลูกที่ตีเสมอนะคะ ก็เป็นลูกบล็อกของจรัสพรนะคะ ที่บล็อกนาตาชาได้ค่ะเพื่อนๆ อย่างลูกนี้นะคะบล็อกเต็มๆบล็อกเดี่ยวด้วยนะคะสำหรับจรัสพร นครราชสีมาตีเสมอ สิบต่อสิบ นี่ก็คืออยู่ไม่ได้แล้วนะคะ โค้ชแขกต้องเบรกเกมไว้ก่อน ต้องเบรกและแก้เกมกันหน่อยค่ะ อย่างนาตาชานะคะ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่านะคะเพื่อนๆ เวลาขึ้นหัวเสานี่คือยังโดนบล็อกได้ นี่ก็คือสูญเสียความมั่นใจไม่ใช่น้อยเลยนะคะว้าว ดีเจระดับโลกนะคะ สตาร์ลี่ค่ะ ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะคะ เหมือนเขาชอบเพลงไทยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ หลังจากที่ได้พักกันนะคะ คะแนนเท่ากันค่ะ สิบ เท่านะคะ นครราชสีมาจะได้เสิร์ฟค่ะ นุสราก็ยังยกโค้งให้นาตาชานะคะ โคราชรับได้ค่ะ พี่ออน โอ้โห ท้ายคอร์ตเลยค่ะ หมดสิทธิ์รับ ขึ้นนำแล้วค่ะทุกคน สิบเอ็ดต่อสิบ นะคะนครราชสีมาเสิร์ฟต่อนะคะ ไม่มีการเบรกเกมค่ะจากโค้ชแขกนะคะ นุสราว่าไงคะลูกนี้ก็ยังที่เดิมนะคะ นาตาชาโคราชมาเหนียวด้วยนะคะ ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ รอบที่สามแล้วค่ะ นาตาชาค่ะ โอ้โห ยอมใจเลยนะคะ ยอมใจนุสราแล้วก็โดนแม่ออนค่ะ จัดลงไปนะคะ คมมากลูกนี้ค่ะน่าสนใจนะคะว่านุสรายกให้นาตาชาถึง สาม รอบเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ขึ้นนำแล้วค่ะ สิบสองต่อสิบ นะคะ ยังเสิร์ฟต่อนะคะ ชิตพรค่ะ วิภาวีขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังโดนเซฟบล็อกค่ะ แม่ออนอีกรอบ อื้อหือ ใครจะต้านคะเพื่อนๆ นำห่างไปอีก สิบสามต่อสิบ นะคะ จะว่าไปการเซตลูกนี้ของซีรีมาไม่ได้สวยสักเท่าไหร่นะคะ แต่หัวเสาก็คือพี่ออนอุมานะคะ
ไม่มีใครเป็นผู้แพ้และผู้ชนะครับ
สิบสามต่อสิบ เสิร์ฟต่อนะคะ ชิตพร
เสิร์ฟเหมือนเดิมเลยครับ
นุสราวิ่งเซตนิดนึงค่ะ มดจวงนะคะ ฝั่งโน้นลงมาแทนนาตาชานะคะ ก็ยังไม่ตายค่ะ บีหลังโค้งมาทางวิภาวี ทำได้สวยนะคะ ตีตื้นขึ้นมาค่ะ สิบเอ็ดต่อสิบสาม ค่ะ ไดมอนด์เสิร์ฟมานะคะ ลูกนี้จะเล่นยังไง ก็ยังเป็นแม่ออนค่ะทุกคนค่ะ ขึ้น match point นะคะ championship point โดยแม่ออนอูมาค่ะ สิบสี่ต่อสิบเอ็ด นะคะ โค้ชต่ายดูสะใจมากๆ แต่คนนี้ทำหน้าเซ็งค่ะศศิภาพรนะคะทำหน้าอย่างสุดเซ็งเลยนะคะสำหรับศศิภาพรค่ะ ปกติจะทำแต้มให้กับทีมนี่คือได้เยอะเลยนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นคะแนนสำคัญมากๆค่ะ เสิร์ฟนะคะอ๋อรับไม่ดีนะคะ ต้องแก้บอลค่ะ ทำให้ทิชกรต้องแก้บอลนะคะ แล้วก็ติดบล็อกค่ะ แชมป์เป็นของโคราชนะคะ นครราชสีมาค่ะโอ้ดูสะใจโค้ชต่ายนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับนครราชสีมาด้วยค่ะ
พลิกกลับมาชนะได้ครับ โอ้โห เป็นเกมสุดมัน